จังหวัดเพชรบุรีค่ะยังคงห่วงใยนักเดินทางนะคะที่ทยอยเดินทางกลับโดยเน้นถนนสายหลักทางผ่านทุกเส้นทางมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ นายแพทย์เจรศักดิ์วรสุนทโรสถนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานค่ะร่วมติดตามศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดเพชรบุรีที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะโดยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวแสดงความห่วงใยนักเดินทางนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางที่สัญจรผ่านจังหวัดเพชรบุรีซึ่งตลอดเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาทุกเส้นทางการเดินรถยังคงอยู่ในสภาพคล่องทุกจุดตรวจจุดพักจุดสำคัญเจ้าหน้าที่คอยบริการและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน สำหรับจังหวัดเพชรบุรีตลอด หก วันที่ผ่านมามีการเกิดอุบัติเหตุสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขับรถตัดหน้ากันอย่างกระชั้นชิดการดื่มแล้วขับเมาสุราและมีการขับรถเร็วบางส่วนนะคะมีพฤติกรรมเสี่ยงที่เกิดจากการไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่คาดเข็มขัดด้วยซึ่งมีจำนวนของผู้เสียชีวิตสะสมสามรายเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคนค่ะมีผู้บาดเจ็บจำนวนยี่สิบเจ็ดคนเป็นชายสิบเจ็ดคนและหญิงสิบคนค่ะ